สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการเคลียร์ในส่วนของไฟล์ขยะนะครับ เคลียร์คุกกี้นะครับ เพื่อที่จะให้ในส่วนของ มือถือFacebook เรานะครับลื่นไหลปรื๊ดๆกันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของ Facebook กันนะครับ หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของ เมนูนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของขีด 3 ขีดด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาในส่วนของหน้าเมนูกันนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเลื่อนไปยังส่วนของด้านล่างๆนะครับ แล้วให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงลงมากันนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า เบราว์เซอร์กันนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรสีเหลืองนะครับ แล้วก็ให้เราทำการคลิกเบราว์เซอร์กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเบราว์เซอร์ของเรากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า ลบข้อมูลกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการลบในส่วนของข้อมูลให้นะครับ โดยที่ ข้อมูลนะครับก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นส่วนของไฟล์คุกกี้ไฟล์ขยะนะครับ ซึ่งจะทำให้เครื่องในส่วนของFacebook เราช้ากันนะครับ ก็ถ้า ลบเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแจ้งนะครับว่าเราได้ทำการลบในส่วนของข้อมูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะแจ้งส่วนของเวลาและก็วันที่ที่เราได้ทำการลบออกไปกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับในคลิปนี้สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ